ระยะ สิบ กิโลเมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีชายค่ะ อันดับสองนะคะ เข้าเส้นชัยเพียงสองท่านนะคะ น้องวรินทร์รินทองค่ะ จากอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ รับถ้วยรางวัลจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
คุณแม่สุรางคณางอยู่ไหนครับคุณแม่สุรางคณางอยู่ใกล้ไหมครับ
อันดับหนึ่งค่ะ น้องกะชัตตะพิสิทธิ์ค่ะ การรักษาจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปีหญิงนะคะ ระยะ สิบ กิโลเมตรนะคะ ระยะทาง สิบ กิโลเมตร เตรียมตัวเลยนะคะ ด้านบนเวทีค่ะ ขอภาพชูถ้วยด้วยนะคะ